โจโฉไปดูตุ๊กแกมาเร็วตุ๊กแกอยู่ไหน
3 คะแนนเต็ม เกาะขามดูสิคะสวยมากเขาเรียกว่าไข่มุกมรกต
ไหนตุ๊กแกอยู่ไหนโจโฉ ตุ๊กแกอยู่ไหน อยู่หลังตู้มั้งโจโฉ
ยาวออกไปในทะเล
ตุ๊กแกอยู่ไหน
แล้วก็มีหมู่หิน
ตุ๊กแกอยู่ไหนโจโฉ
อยู่เรียงรายกับแนวปะการังหลายชนิด นักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนบริเวณนี้ได้เคยเป็นแก่งภูเขาไฟมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้หินของผุไปแล้วนะคะ เหลือแค่เพียงร่องรอยหิน
ไม่มี ตุ๊กแกไม่มีอยู่หลังตู้ไหมอยู่หลังตู้ ฮะ ไหนดูหลังตู้ไหมมีไหม
ทะเลสาบนะคะเกาะ
อ้าวไม่มี ไปเยี่ยว ฉี่แล้วเข้านอนเร็ว
กว่านะคะ
ไปฉี่เร็ว ไปฉี่ก่อนเร็ว
ไปดูที่ว่าเราจะไปไหนกันค่ะ
ไปฉี่ก่อนเร็ว ฉี่ให้หมด ไปเข้ากรงนอน
ขึ้นมา
เข้ากรงเข้ากรงไปเข้ากรงได้ละ
อะไรนะคะ ทุ่ง น่าจะทุ่งกังหันแต่มอมาแป๊บนึงคิดก่อน ทุ่งกังหัน ลม ลม ทุ่งกังหันลมเหรอคะ
หอมหน่อยได้ไหมหอมหน่อยได้ไหม หอมหน่อยได้ไหม อ่ะเข้าไปไปเร็วเข้ากรงเร็ว
ทุ่งกังหันลมเขาค้อค่ะ ทุ่งกังหันลม
นอนในนั้นแหละ
ค้อใช่หรือเปล่าคะ
ไปนอนเร็วไปนอนเร็วพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ เนาะโจโฉเนาะ เนาะ หืม พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ โฉนอนอยู่ในนี้นะครับ นะครับ ไปนอนเร็วไปนอนเร็วไปนอนที่เบาะเร็ว ไปนอนก่อนเร็วนอนนี่ก่อนเร็วมาขยับมาเร็ว โฉมานอนนี่เร็ว โจโฉ เออ นอนตรงนั้นแหละเนาะ ว่าเปิดนี่พัดลมอยู่นี่นะ เนาะเปิดให้พัดลมให้โจโฉก่อนเนาะ นะครับ ไหนดูหน้าก่อน ไหน อ้าวนอนอยู่ในนี้นะครับ